ผมเพิ่งซื้อเคสใหม่กับเลนส์ติดกล้องมานะครับ ซึ่งก็ เหมือนภาพมันเบลอๆเปล่าวะเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปหาข้าวกิน ซึ่งผมจะมีร้านประจำอยู่ เป็นร้านข้าวแกงปักใต้นะครับ แน่นอนครับ แน่นอน ใส่ถ้วย โอ้ มาเร็วกับข้าวเยอะมาก อืม Yeah. Yes sir. ผักไม่อั้นก็เสร็จกูดีรออะไรอ่ะ
มาร์คจะยังอยู่กับครอบครัว เพราะจริงๆมันก็เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวต้องการเขามากที่สุดแล้วนะครับ ขณะที่ในช่วงท้ายของตอนนี้ เราจะเห็นว่า Machine Head มันทำตามแผนได้สำเร็จ และขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มลับอย่าง The Order แทนมิสเตอร์หลินเรียบร้อย โดยเราจะเห็นพวกสมา
ไปคุณนัดไปเที่ยงครึ่ง ดูดิว่าจะเที่ยงครึ่งหรือเปล่า เออ fuck มันเห็นกล้องเห็นปะรออีกสามสิบนาที โอ้โห รออีกสามสิบนาที ไอ้เหี้ย กูนัดตั้งแต่กี่โมงวะ ไหนดูดิ กูนัดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสิบ ตอนนี้เที่ยงครึ่งมันยังไม่เสร็จ โอ้ย กูจะบ้าตายเหี้ย Space and Cube Plus เปล่าวะ จะทำทำไมปล่อยเซอร์ไงแล้วแต่งตัวอะไรขนาดนี้มึงจะไปไหนเนี่ยเพื่อน มึงจะไปไหน
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
เอออยู่ที่เดิมไปจะไปหาแล้ว โอเคไหม ไป กูทำธุระเสร็จละได้เวลาเที่ยว เข้าประตู Eat เอ็ม อาร์ อยู่นู่น Eat เอ็ม อาร์ มันไปยังไงเนี่ย มันไปยังไงเอ้ยอ่าพี่ครับไอ้ที่นี่มันอยู่ไหนแล้วพี่
ด้านในสเปซคลับนะครับ อยู่ชั้นบีครับ
ลงไปลงไปอีกแล้ว
ครับอยู่ฝั่งนั้น
ลงไปอีกอยู่ฝั่งนู้น โอเคครับพี่ขอบคุณครับ โหยเชี่ย กูต้องลงไปอีกเหรอวะเนี่ย ไอสัตว์มึงอยู่ส่วนไหนของห้างเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ มึงอยู่ส่วนไหนของห้างเนี่ย กูไปไม่เป็นนี่เหี้ยแผนที่อะไรก็ไม่มีให้กูดูเหมือนเซ็นทรัลเลยสัตว์ มันไปทางไหนเนี่ย ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์กูหาลิฟต์เลย กูไปไม่เป็นละกูต้องพึ่งลิฟต์แล้วจังหวะเนี้ย ต้องหาลิฟต์ละ หาลิฟต์เลยกูหาลิฟต์เลยหาลิฟต์เลย หาลิฟต์เลยเชี่ยรออะไรอ่ะ อ่าเจอแล้วลิฟต์ สัตว์เจอลิฟต์แล้ว <laughs> กูรอด ไป ไปชั้นบีละ ปิดฉากการตามหาอย่างยาวนาน ไอ้เชี่ยกูหามันจะครึ่งชั่วโมงละ กูต้องได้เล่น Space and Q Time Space and Time Q ไอสัตว์กว่าชื่อผิดไอ้เหี้ย ไปไปไปกูต้องได้เล่นกูต้องได้เล่นเลย กูต้องได้เล่นเว้ย มาละชั้น บี มาละ ไหนมันไปทางไหนวะ มันไปทางไหนวะ Space and Time Cube มันอยู่ที่ไหน กูรีบเลยกูสับขาอะไรแบบเนี้ย กูสับขาเลยไอ้เหี้ยเพื่อนก็ตั๋วกูไอ้สัตว์ว่ามันอยู่ด้านบนแม่งชั้น บี ชั้นล่างสุดไอ้เหี้ยแม่งอยู่ล่างสุด อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ย Space and Time Cube มันคือไอ้ข้างหน้ากูเนี่ย เออ กูก็หาตั้งนานไอ้สัตว์กูก็หาไปเถอะไอ้เหี้ย กูก็หาไปเถอะโอ้โห กูมาถึงแล้วกูมาถึงแล้ว กาด เจียม เข้าเลยเข้าเลย กูเข้าเลย ขอบคุณคลิปนี้มากนะครับที่ทำให้กูหาเจอนะพี่ขอบคุณครับ กูมาแล้วเฮีย
จะถ่ายรูป
อ๋อไอเดียถ่ายรูปเนี่ยเหรอพี่
ใช่ค่ะจะเป็นประมาณนี้อันนี้มันจะเป็นเหมือนมุมที่เราแบบมองลงบันไดไป
อ๋อโอเคพี่
ใช่ ก็คือห้องนี้มันจะมีสาม layer ก็เราเข้าไปอยู่ตรงห้องที่หนึ่งห้องที่สองก็ได้ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปจากมุมนี้ครับ
อืม โอเค
ให้ช่วยถ่ายได้นะคะถ้าอยากถ่าย
ไปต่อ
โอเคก็ห้องเนี้ยมันจะมี ห้องที่เป็นกระจกเหมือนเขาวงกตแหละถ้าเดินถูกทางมันจะแบบทะลุไปอีกห้องหนึ่งถ้าเดินผิดมันก็จะกลับมาที่เดิม
อ๋อ สนุกอะ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเหมือนกัน
โซนนี้อะไรอะพี่ โอ้ โอ้ยเชี่ยโอ้ my god fuck อืม กูไปไงได้บ้าง อ๋อ เชี่ย อ๋อ fucking shit ไปละ ไปก่อนละเกมไวเกมไว ทางนี้ก็ไปได้ทางนี้ก็ไปได้ แล้วกูก็โผล่มาตรงนี้ ไอ้เหี้ยกูโผล่มา จากอะไรนะ <laughs> เออ อืม โอ้โหหลงหลงหลง กูหลงกูหลงทางกูหลงทาง ปั๊บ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 เกมไวเกมไวเกมไวเลยแบบเนี้ยเกมไวอุ้ย โอ้โห Sorry.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. Headshot.
ฮัลโหลอยู่ไหน
ชั้นสามอยู่ ดี ไอ วาย
ชั้นสาม ดี ไอ วาย ใช่ไหม กลับมารอไอ้ร้านครีมได้ปะ
ฮะ
มารอที่ไอ้ร้านครีมได้ไหม
ครีมไหนวะ
ไอ้ร้านครีมไง ที่เบลดู
อยู่ชั้นไหนก่อน
ที่เบลเดินดูแล้วแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อยู่ชั้นไหนนะ
ฮะ
อยู่ชั้นไหน
เอาจะไปรู้ด้วยไหมเนี่ย เบลอยู่ชั้น B อันนั้นน่าจะชั้นสองมั้ง
เจอ
เออ ก็เดินเดินดูอ่ะเบลเจอกันที่นั่นนะ โอเคไหม
โอเค
รีวิว Space and Time คิว ต้องบอกเลยว่า ผิดหวัง ผิดหวัง ก็อย่างที่เห็นแหละ พวกต่างชาติ พวกเด็กน้อยอะไรเต็มหมดเลยครับ เต็มไปหมดเลย กูนี่ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ รูปกูได้ถ่ายไม่ค่อย ไม่กี่รูปอะ ทั้งๆที่กูตั้งใจกะจะมาถ่ายแบบสักสิบยี่สิบรูป แล้วก็โพสต์ ไอ จี แต่กูไม่ได้ กูไม่ได้ไง คนแม่งเยอะสัตว์เลย กูได้เล่นไม่กี่อย่าง ทำอะไรไม่กี่อย่าง และแม่งคือเล็กมาก แล้วกูเสียเงินแปดร้อยกว่าเพื่อเข้าอะไรแบบนั้น อืม เสียไปร้อยกว่าบาทเพื่อเล่นอะไรอย่างนั้น กูเศร้าเกิน ก็นึกว่าจะใหญ่กว่านั้นแม่ง เดินได้วนแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ตากล้องถ่ายรูปให้กูก็ไม่มี ก็ให้พี่พนักงานถ่ายให้ แล้วก็ อยากจะบอกว่า วี อาร์ เปิดโลกมากครับ วี อาร์ สุดยอด วี อาร์ ก็สุดยอดเลย แม่งมือกูอะเป็นโฮโลแกรมอะ แล้วก็แบบจับทะลุทุกสิ่งทุกอย่างอะ ชาโคตรเจ๋งอะ วี อาร์ โอ้ยเหี้ยเสียดายสัตว์ โอ้ พอมาคิดคิดดูมันก็เสียดายอะไอ้เหี้ย ถ้ากูเอาแปดร้อยนั้นอะไปเข้าคาเฟ่สวยๆ กูได้ถ่ายรูป กูได้กิน แต่นี่กูเสียแปดร้อยซื้อสามเกม เล่นสอง แปดร้อย แปดร้อยกู